สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปสำรวจเรื่องราวที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อน ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นประเด็นกันมายาวนานมากๆค่ะ นั่นก็คือกรณีปราสาทพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชา ข้อมูลที่เราจะนำมาคุยกันวันนี้นะคะ หลักๆ ก็มาจากเอกสารเผยแพร่ของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มีงานวิจัยชิ้นสำคัญอีกชิ้น คือเรื่องคดีปราสาทพระวิหารพศ สองพันห้าร้อยห้า และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง เขียนโดยท่านทูตเชิดชูรักตบุตรอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเลยค่ะ ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะพยายามทำความเข้าใจแก่นแท้ของข้อพิพาทนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าใครเป็นเจ้าของปราสาท แต่จะมองไปถึงมิติทางกฎหมายระหว่างประเทศ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าศาลโลกนะคะ เอาละค่ะ ลองมาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า เรื่องนี้มันน่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การขีดเส้นแบ่งดินแดน แต่มันเหมือนเป็นการปะทะกันของหลักการหลาย ๆ อย่าง ทั้งหลักกฎหมายที่เขียนไว้ กับสภาพภูมิประเทศที่เป็นอยู่จริง ๆ การแสดงออกอย่างชัดเจนกับการนิ่งเฉย แล้วผลลัพธ์ที่ออกมานี้เอ่อแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังบอกว่ามันมันน่าฉงนใจที่ต่างฝ่ายต่างก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าตัวเองชนะหรือแพ้จริง ๆ ถ้าจะเริ่มเรื่องนี้จริง ๆ ต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต่อต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นู่นเลย เป็นยุคที่มหาอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศสกำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเราพอดี แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ท่านทรงค้นพบปราสาทพระวิหารอีกครั้งในปี สองสี่สี่สอง นะคะ หลังจากนั้นไม่นาน สยามก็จำเป็นต้องทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสหลายฉบับเลย ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเรื่องเขตแดนโดยตรง
ที่เป็นหมุดหมายสำคัญจริง ๆ ในเรื่องนี้ก็คือ อนุสัญญาสยามฝรั่งเศส ฉบับลงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ ในข้อหนึ่งของอนุสัญญาฉบับนี้เนี่ยมีการตกลงกันค่อนข้างชัดเจนเลยว่า จะใช้แนวสันปันน้ำหรือ watershed ของเทือกเขาดงรัก เป็นเส้นเขตแดนธรรมชาติระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศสในบริเวณนั้น
สันปันน้ำก็คือแนวสันเขาที่แบ่งว่าน้ำไหลไปทางไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือ แนวสันเขาสูงสุดที่พอฝนตกลงมา น้ำจะไหลแยกไปสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เขตหนึ่ง อีกฝั่งก็อีกเขตหนึ่ง ตามหลักภูมิศาสตร์ทั่วไปเลยครับ แต่ว่าความซับซ้อนมันเริ่มมาตั้งแต่ในข้อ สาม ของอนุสัญญาฉบับเดียวกันนี้แหละครับ ที่ระบุให้มีการตั้งคณะกรรมการผสมสยามฝรั่งเศสขึ้นมา
อ๋อ มีคณะกรรมการด้วย
ครับ ให้ทำหน้าที่ปักปันเขตแดนหรือ delimitation ซึ่งกระบวนการปักปันเนี่ยมันคือการกำหนดแนวเขตแดนลงไปในเอกสาร หรือแผนที่อย่างเป็นทางการ ทีนี้แหละครับ การทำงานในทางปฏิบัติของคณะกรรมการชุดนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้ยึดตามแนวสันปันน้ำธรรมชาติเป๊ะๆเสมอไป นี่คือจุดที่เริ่มมีเอ่อความซับซ้อนเข้ามา
น่าสนใจค่ะ แสดงว่ามีทั้งหลักการตามธรรมชาติ คือสันปันน้ำ แล้วก็มีกระบวนการที่มนุษย์สร้างขึ้น คือการปักปันโดยคณะกรรมการ แล้วคณะกรรมการผสมแยกที่ว่าเนี่ยค่ะ เขาทำงานไปถึงไหนคะสำเร็จเรียบร้อยดีไหม
คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาก็ได้ลงพื้นที่สำรวจกันจริงจังแล้วครับ ในช่วงปี สองสี่สี่เจ็ด ถึง สองสี่ห้าศูนย์ มีเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายไทยเราอย่างร้อยเอกอุ่ม แล้วก็ฝ่ายฝรั่งเศสอย่างร้อยเอกแคแล เข้าไปสำรวจในพื้นที่รวมถึงบริเวณปราสาทพระวิหารด้วย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคณะกรรมการชุดนี้เขายุติการทำงานลงไป ก่อนที่จะมีการจัดทำและให้การรับรองแผนที่ผลการสำรวจและปักปันอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนที่ที่ครอบคลุมบริเวณเทือกเขาดงรัก ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทพระวิหารพอดี
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันเหมือนกับว่าทำงานภาคสนามไปแล้ว แต่ยังไม่ทันได้สรุปผล หรือว่าเซ็นรับรองแผนที่ชุดสุดท้ายร่วมกันอย่างเป็นทางการนะครับ
อ้าว ถ้างั้นแผนที่ที่กลายเป็นประเด็นสำคัญมากๆ ในเวลาต่อมา มันมาจากไหนล่ะคะ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นได้
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือเนื่องจากในเวลานั้น สยามเรายังไม่มีเทคโนโลยีการพิมพ์แผนที่ที่ทันสมัยเท่ากับทางฝรั่งเศส ทางการสยามก็เลยได้ขอให้ฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยช่วยจัดทำแผนที่จากผลการสำรวจปักปันให้
ค่ะ
หนึ่งในแผนที่ชุดนั้นก็คือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ระหว่างดงรัก ซึ่งในเวลาต่อมา แผนที่ฉบับนี้แหละครับที่ถูกเรียกว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งหรือ Annex I Map ในการพิจารณาคดีที่ศาลโลก ประเด็นสำคัญของแผนที่ฉบับนี้คือ เส้นเขตแดนที่ถูกขีดลงไปในแผนที่เนี่ยมันลากผ่านด้านใต้ของตัวปราสาทพระวิหาร ซึ่งในแผนที่จะมีสัญลักษณ์รูปอาคารเล็กๆ แสดงตำแหน่งปราสาทไว้นะครับ การขีดเส้นแบบนี้มันทำให้ตัวปราสาทเนี่ยตกอยู่ในเขตแดนของฝั่งกัมพูชา หรืออินโดจีนฝรั่งเศสในขณะนั้น
ทั้งๆที่ตามหลักสันปันน้ำ
ใช่ครับ ทั้งๆที่ถ้าหากยึดตามหลักสันปันน้ำที่ตกลงกันไว้ในอนุสัญญาปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ดูจากสภาพภูมิประเทศจริงที่เป็นหน้าผาสูงชันเนี่ย ตัวปราสาทน่าจะอยู่บนส่วนยอดเขาฝั่งไทยมากกว่า นี่คือความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นในแผนที่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำมันไม่ตรงกับหลักสันปันน้ำในสัญญา แล้วก็ไม่ตรงกับภูมิประเทศจริง แล้วพอแผนที่นี้ออกมา ตอนนั้นทางสยามหรือต่อมาคือไทยเรา มีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ ได้ทักท้วงไหมคะเรื่องความผิดพลาดนี้
นี่คือหัวใจของการต่อสู้คดีในศาลโลกเลยครับ ตอนที่กัมพูชายื่นฟ้องไทยในปี สองพันห้าร้อยสอง หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยอ้างสิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหารตามสนธิสัญญา และแผนที่ภาคผนวกหนึ่งฉบับนี้แหละครับ ฝ่ายไทยเราก็ได้ต่อสู้คดีโดยยกเหตุผลหลักๆ ขึ้นมาหลายข้อเลยครับ คืออย่างแรกยืนยันว่าเส้นเขตแดนที่ถูกตั้งตามกฎหมายเนี่ยต้องยึดตามสันปันน้ำที่ระบุไว้ชัดเจนในข้อหนึ่งของอนุสัญญาปี สองพันสี่ สี่สิบเจ็ด
ค่ะ ยึดตามข้อตกลงเดิม
ใช่ครับ ข้อ สอง ชี้ให้เห็นว่า แผนที่ภาคผนวกหนึ่งฉบับนี้ ไม่เคยถูกจัดทำหรือรับรองอย่างเป็นทางการ โดยคณะกรรมการผสมตามที่ระบุในข้อ สาม ของอนุสัญญาเลย แล้วตัวแผนที่เองก็มีข้อผิดพลาดทางเทคนิค คือมันไม่ตรงกับแนวสันปันน้ำจริง
อืม
ข้อ สาม ก็ยืนยันว่าฝ่ายไทยไม่เคยแสดงการยอมรับแผนที่ฉบับนี้อย่างเป็นทางการเลยแม้แต่น้อย และข้อ สี่ คือนำเสนอหลักฐานต่างๆ ครับ ว่าไทยเราได้ใช้อำนาจอธิปไตยเหนือตัวปราสาทพระวิหาร และบริเวณใกล้เคียงมาโดยตลอด เช่นการส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแล การขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน การเก็บภาษี หรือการแสดงตนเป็นเจ้าของในรูปแบบอื่น ๆ มาตลอด
ฟังดูเหมือนต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล มีหลักการ มีหลักฐานมาสนับสนุนข้ออ้างของตัวเองนะคะ ฝ่ายหนึ่งก็ยึดแผนที่ที่ทำขึ้นภายหลัง กับการยอมรับโดยพฤตินัย อีกฝ่ายก็ยึดหลักสันปันน้ำในสนธิสัญญาดั้งเดิม กับข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกท่านตัดสินออกมาว่ายังไงคะ ท่านให้น้ำหนักกับอะไรเป็นพิเศษ
ศาลโลกมองว่าประเด็นหลักๆ ที่ศาลต้องตัดสินเนี่ยมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นครับ คืออธิปไตยเหนือดินแดนบริเวณปราสาทพระวิหาร หรือ Territorial Sovereignty over the Temple of Preah Vihear ศาลไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินเรื่องเส้นเขตแดนโดยรวมระหว่างประเทศในคดีนี้
อ๋อ แค่เรื่องอธิปไตยเหนือตัวปราสาท
ใช่ครับ เฉพาะบริเวณนั้น ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆ คือศาลท่านรับทราบข้อเท็จจริงนะครับว่า คณะกรรมการผสมเนี่ยไม่เคยรับรองแผนที่ภาคผนวกหนึ่งอย่างเป็นทางการตามขั้นตอนจริง ๆ แล้วในทางทฤษฎีตอนแรกที่แผนที่ออกมา มันอาจจะยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายโดยตรง
แต่
แต่ศาลกลับให้น้ำหนักอย่างมาก กับการกระทำหรือจะเรียกว่าการไม่กระทำก็ได้ของฝ่ายสยามหรือไทยในเวลาหลายสิบปีต่อมา ศาลได้นำหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่สำคัญมากๆสองหลักมาใช้ในการพิจารณา คือหลักการนิ่งเฉยอันเป็นการยอมรับ หรือ acquiescence และหลักกฎหมายปิดปากหรือ estoppel ครับ
หลัก acquiescence กับ estoppel สองหลักนี้พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงในทางปฏิบัติกับคดีนี้
เฉยไปนานๆเนี่ยอาจถูกตีความว่าเป็นการยอมรับสถานการณ์นั้นไปโดยปริยาย
อ๋อ เหมือนไม่ค้านก็ถือว่ายอมรับไกล
ประมาณนั้นครับ ส่วน estoppel หรือกฎหมายปิดปาก ก็เป็นผลต่อเนื่องกัน คือเมื่อรัฐหนึ่งได้แสดงออก หรือนิ่งเฉย จนทำให้อีกรัฐหนึ่งเชื่อ และปฏิบัติตามความเชื่อนั้นไปแล้ว รัฐแรกนั้นจะถูกปิดปากครับ คือจะกลับคำมาอ้างในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เคยแสดงออกหรือนิ่งเฉยไว้ก่อนหน้านี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่ง ในกรณีนี้ศาลเห็นว่าทางการสยามได้รับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งชุดนี้ จากฝรั่งเศสไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ มีการนำไปแจกจ่าย ใช้งานในหน่วยงานราชการต่างๆ รวมถึงส่งไปให้สถานทูตสยามในต่างประเทศด้วย แต่ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีหลังจากนั้น ไม่ปรากฏหลักฐานเลย ว่าสยามได้เคยทักท้วงอย่างเป็นทางการอย่างฝรั่งเศส เกี่ยวกับความคลาดเคลื่อนของเส้นเขตแดนในแผนที่บริเวณปราสาทพระวิหาร
ไม่เคยมีจุดหมายทักท้วงอะไรเลย
ไม่พบหลักฐานครับ ศาลจึงตีความว่าการนิ่งเฉยเป็นเวลานานขนาดนี้ มันเท่ากับว่าเป็นการยอมรับแผนที่นั้นไปแล้วโดยพฤตินัย
โอ้ฟังดูแล้วปังดูฉันนี่ส่งผลทางกฎหมายได้รุนแรงเหมือนกันนะคะ และมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมคะที่ศาลท่านใช้เป็นหลักฐานอ้างอิง เพื่อสนับสนุนการตีความเรื่องการยอมรับโดยพฤตินัยนี้
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากครับที่ศาลยกขึ้นมาพิจารณา คือการเสด็จเยือนปราสาทพระวิหารของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
อ๋อ ตอนนั้นท่าน
ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภาครับ แต่ก่อนหน้านั้นท่านเคยเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากๆในเรื่องการจัดการปกครองและเขตแดน ในการเสด็จครั้งนั้นเนี่ยมีข้าหลวงฝรั่งเศสประจำกัมพูชามาให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยนะครับ และก็มีการเชิญธงชาติฝรั่งเศสขึ้นสู่ยอดเสาณบริเวณปราสาทด้วย
แล้วยังไงต่อคะ
ศาลมองว่าการที่บุคคลสำคัญระดับนี้ของฝ่ายไทยไปเยือนพื้นที่ภายใต้สถานการณ์แบบนั้น คือมีเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสรอต้อนรับ มีการเชิญธงฝรั่งเศสขึ้น โดยไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านหรือตั้งคำถามเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยของฝรั่งเศสเหนือบริเวณนั้นเลย ศาลก็เลยตีความว่านี่ถือเป็นการยอมรับอำนาจของฝรั่งเศสเหนือพื้นที่นั้นโดยปริยาย หรือ tacit recognition อีกครั้งหนึ่งครับ
สรุปได้ว่าศาลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารตกอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา โดยให้น้ำหนักหลักๆ กับหลักการยอมรับโดยพฤตินัย ผ่านการนิ่งเฉยเรื่องแผนที่ แล้วก็เหตุการณ์การเสด็จเยือนของสมเด็จกรมพระยาดำรง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สรุปคือด้วยคะแนนเสียงข้างมาก เก้า ต่อ สาม เสียง ศาลตัดสินว่า ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา แล้วก็มีคำสั่งให้ไทยต้องถอนกำลังทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือยามอื่นใด ที่ไทยได้ส่งไปประจำการณปราสาท หรือในบริเวณใกล้เคียงบนดินแดนกัมพูชา
คำว่าบริเวณใกล้เคียงนี่แหละค่ะที่ดูจะ
ใช่ครับ คำนี้สำคัญมาก แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีอีกจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือศาลได้ปฏิเสธคำขอของกัมพูชา ที่อยากจะให้ศาลตัดสินไปเลยว่า เส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งคือเส้นเขตแดนระหว่างประเทศ
อ้าว ศาลไม่ตัดสินเรื่องเส้นหรอคะ
ไม่ครับศาลมองว่าสถานะทางกฎหมายของแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ยเป็นเพียงเหตุผลสนับสนุน reasoning ที่นำไปสู่ข้อสรุปเรื่องอธิปไตยเหนือตัวปราสาทเท่านั้น
ไม่ใช่ส่วนที่เป็นคำบังคับ operative part ของคำพิพากษาโดยตรง
เข้าใจแล้วค่ะ คือแผนที่เป็นแค่เหตุผลไม่ใช่คำสั่งเรื่องเส้นเขตแดน
ถูกต้องครับ พูดง่ายๆคือศาลไม่ได้บอกว่าเส้นในแผนที่นั้นคือเส้นเขตแดนที่ถูกต้องสมบูรณ์ และต้องยึดตามนั้นเป๊ะๆ นอกจากนี้ยังมีผู้พิพากษาเสียงข้างน้อยอีก สาม ท่านนะครับ คือท่านโมเรโนกินตนา ท่านวิลลิงตันคู และก็ท่านเซอร์เพอร์ซิสเปนเดอร์ที่ท่านทำความเห็นแย้งคัดค้านคำตัดสินของเสียงข้างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำหลัก acquiescence และ estoppel มาใช้ ท่านเหล่านี้เห็นว่าควรจะยึดตามหลักสันปันน้ำที่ระบุไว้ในสนธิสัญญาปี สองสี่สี่เจ็ด เป็นสำคัญมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ คำตัดสินปี หนึ่งเก้าหกสอง นี่ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ คือให้ปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ก็ไม่ได้ฟันธงเรื่องเส้นเขตแดนตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง แถมยังมีคำว่าบริเวณใกล้เคียงหรือ vicinity ที่ไทยต้องถอนกำลังออกไป ซึ่งฟังดูมันก็คลุมเครือเหมือนกันนะคะ มันน่าจะนำไปสู่ปัญหาการตีความกันต่อในภายหลังได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณผู้ดำเนินรายการจับประเด็นได้แม่นมาก ประเด็นเรื่องความหมายของคำว่าบริเวณใกล้เคียง vicinity นี่แหละครับ กับสถานะที่แท้จริงของเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ย กลายเป็นชนวนปัญหาที่มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งจริง ๆ ในอีกเกือบ ห้าสิบ ปีต่อมา
อืม
เรื่องมันกลับมาร้อนแรงอีกทีตอนที่กัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร เป็นมรดกโลกกับยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือคศ สองพันแปด ตอนนั้นทางกัมพูชาได้เสนอแผนผังบริหารจัดการพื้นที่แหล่งมรดกโลก หรือที่เรียกว่า Schema Directeur นะครับ ซึ่งแผนผังนี้มันกินขอบเขตพื้นที่กว้างขวางกว่าแค่ตัวปราสาทเยอะเลย
ค่ะ
แล้วมันก็ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเราถือว่าเป็นเขตแดนของไทย ตามแนวรั้วลวดหนามที่เราได้สร้างเอาไว้ หลังจากคำพิพากษาศาลโลกปี สองพันห้าร้อยห้า ตามมติคณะรัฐมนตรีในตอนนั้นนะครับ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นั้น
ครับ เหตุการณ์นี้ก็เลยสร้างความตึงเครียดอย่างมาก จนนำไปสู่การกระทบกระทั่งกันด้วยกำลังทหารตามแนวชายแดน อยู่หลายครั้งเลยในช่วงนั้น
สถานการณ์ก็เลยตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง แล้วทางกัมพูชาเขาดำเนินการยังไงต่อคะ ในเมื่อเกิดปัญหาเรื่องขอบเขตพื้นที่กันแบบนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือคศสองพันสิบเอ็ด ครับ เมื่อความขัดแย้งเรื่องขอบเขตพื้นที่รอบๆ ปราสาทยังคงคุกรุ่นอยู่ กัมพูชาก็ตัดสินใจยื่นคำร้องต่อศาลโลกอีกครั้งครับ แต่คราวนี้ไม่ใช่การฟ้องคดีใหม่นะครับ
เอ้า ไม่ใช่ฟ้องใหม่แล้วทำอะไรคะ
เป็นการใช้ช่องทางตามมาตรา หกสิบ ของธรรมนูญศาลโลก เพื่อขอให้ศาลตีความหรือ interpretation คำพิพากษาเดิมที่ศาลเคยตัดสินไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า โน่นเลย
ขอให้ตีความคำพิพากษาเดิม
ใช่ครับ กัมพูชาอ้างว่ามันยังคงมีข้อพิพาทเกี่ยวกับความหมายและขอบเขตของคำพิพากษาเดิมอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ว่า ไอ้คำว่าบริเวณใกล้เคียงบนดินแดนกัมพูชา ที่ศาลสั่งให้ไทยถอนกำลังออกไปนั้นน่ะ มันครอบคลุมพื้นที่แค่ไหนกันแน่ และกัมพูชาก็ยืนยันในคำร้องขอตีความนะครับ ว่าขอบเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันถูกกำหนดโดยเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งซึ่งกัมพูชาอ้างว่าศาลได้ยอมรับเป็นพื้นฐานของคำตัดสินปี หนึ่งเก้าหกสอง ไปแล้วนั่นเอง
พอเข้าใจเหตุผลของทางกัมพูชาที่ต้องการความชัดเจนเรื่องขอบเขตพื้นที่ vicinity นะคะ แล้วฝ่ายไทยเราล่ะคะ โต้แย้งคำขอตีความของกัมพูชาครั้งนี้ว่ายังไงบ้าง
ฝ่ายไทยเราก็โต้แย้งคำขอตีความของกัมพูชาอย่างแข็งขันเลยครับ ประเด็นหลักๆที่เราโต้แย้งคือ ไทยเห็นว่ามันไม่มีข้อพิพาทเกี่ยวกับความหมายหรือขอบเขตของคำพิพากษาปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่จำเป็นจะต้องให้ศาลมาตีความซ้ำอีกเลย
คือเรามองว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ เรามองว่าคำพิพากษาเดิมมันมีความชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้ว แล้วไทยก็ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษานั้นครบถ้วน แล้วด้วย โดยได้ถอนกำลังออกจากตัวปราสาท และได้กำหนดแนวเขตตามมติครมปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเราถือว่านั่นคือการปฏิบัติตามคำพิพากษาในส่วนที่เป็น vicinity หรือบริเวณใกล้เคียงเรียบร้อยแล้วเรียบไทยมองว่า ความจริงแล้วคำขอตีความของกัมพูชาครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนความพยายามซ้ำอีกครั้งที่จะให้ศาลโลกตัดสินรับรองเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งให้กลายเป็นเส้นเขตแดนระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการให้ได้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ศาลเคยปฏิเสธที่จะตัดสินไปแล้วอย่างชัดเจนในปี หนึ่งเก้าหกสอง
อือหือ
นอกจากนี้ไทยเรายังได้ยกปัญหาทางเทคนิคของตัวแผนที่ภาคผนวกหนึ่งขึ้นมาตอกย้ำอีกครั้งด้วยนะครับ โดยชี้ว่าแผนที่มาตราส่วน หนึ่งจุดสอง แสน ฉบับนี้มันมีความคลาดเคลื่อนสูง ไม่สามารถนำไปใช้กำหนดตำแหน่งบนพื้นดินจริงได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านเขตแดนระหว่างประเทศอย่าง ไอ บี อาร์ ยู หรือ International Boundary Research Unit จากมหาวิทยาลัยเดรัมในอังกฤษ เคยให้ความเห็นสนับสนุนไว้นะครับ ว่าแผนที่นี้มันมีข้อจำกัดทางเทคนิคจริง ๆ
การต่อสู้ทางกฎหมายรอบใหม่ก็น่าติดตามไม่แพ้รอบแรกเลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลของตัวเอง แล้วสุดท้ายศาลโลกท่านมีคำตัดสิน ตีความคำพิพากษาเดิมออกมาว่ายังไงคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ในที่สุดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือคศ สองพันสิบสาม ศาลโลกก็ได้มีคำตัดสินตีความออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ คือผู้พิพากษาทุกคนเห็นพ้องต้องกัน
ค่ะ
ศาลได้ชี้แจงความหมายของคำพิพากษาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น โดยระบุว่าคำพิพากษาเดิมนั้นได้ตัดสินให้กัมพูชามีอธิปไตยเหนือ ดินแดนทั้งหมดของยอดเขาพระวิหารนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ขอบเขตของตัวอาคารปราสาทตามที่ฝ่ายไทย อาจจะเคยเข้าใจเท่านั้น
ขยายความให้กว้างขึ้น
ใช่ครับ ศาลได้อธิบายขอบเขตของยอดเขาพระวิหารหรือ Promontory นี้ โดยอิงตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจน คือด้านทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะเป็นหน้าผาสูงชันตามธรรมชาติ ส่วนด้านทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ขอบเขตจะเป็นแนวพื้นที่ที่มันลาดลงไปสู่หุบเขา ซึ่งเป็นหุบเขาที่คั่นอยู่ระหว่างเขาพระวิหาร กับเนินเขาอีกลูกหนึ่งที่อยู่ติดกัน คือภูมะเขือนะครับ โดยขอบเขตนี้จะไปสิ้นสุดที่บริเวณตีนเขาภูมะเขือ หรือจุดที่พื้นดินมันเริ่มเงยตัวยกตัวขึ้นจากพื้นหุบเขา เพื่อจะกลายเป็นเนินภูมะเขือนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
แล้วศาลก็ระบุชัดเจนด้วยนะครับว่า พื้นที่ตามคำนิยามนี้ ไม่รวมตัวภูมะเขือ ซึ่งถือว่าอยู่นอกขอบเขตที่ศาลพิจารณาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะสำหรับขอบเขตด้านตะวันออก ใต้ ตะวันตก แล้วขอบเขตด้านที่สำคัญที่สุดคือด้านทิศเหนือล่ะคะ ซึ่งเป็นด้านที่ติดกับฝั่งไทย และเป็นประเด็นปัญหาหลักมาตลอดศาลท่านว่ายังไงเกี่ยวกับแนวเขตทางทิศเหนือของยอดเขาพระวิหารเนี้ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เอ่อสำคัญที่สุด แล้วก็อาจจะซับซ้อนที่สุดของคำตัดสินตีความปี สองพันสิบสาม เลยก็ว่าได้ครับ ศาลระบุว่าขอบเขตทางด้านทิศเหนือของยอดเขาพระวิหาร the northern limit of the promontory นั้นก็คือเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง the Annex I map line นั่นเองครับ
อ้าว ก็กลับไปที่เส้นในแผนที่เดิม
ใช่ครับ แต่มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยครับ ศาลรีบกล่าวเสริมต่อไปทันทีเลยว่า การที่จะกำหนดว่าไอ้เส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่บนพื้นดินจริงนั้น เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับการปักปันเขตแดนระหว่างสองรัฐ
Depends on the delimitation work to be conducted by the parties.
ให้ไปตกลงกันเอง ถูกต้องครับ และต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างคู่กรณี คือไม่สามารถจะทำได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงลำพัง
อ๋อ
ดังนั้นแม้ว่าศาลจะอ้างอิงถึงเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งว่าเป็นขอบเขตทางเหนือนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความคลาดเคลื่อนทางเทคนิคของแผนที่นั้นเลย แล้วที่สำคัญมากๆ คือศาลก็ยังคงไม่ได้ตัดสินว่าเส้นนั้นคือเส้นเขตแดนระหว่างประเทศโดยรวมอย่างใด
โอ้โห ฟังดูเหมือนว่าคำตัดสินตีความปี สองพันสิบสาม นี้ ให้ความชัดเจนขึ้นมาในเรื่องขอบเขตของยอดเขาพระวิหาร ที่กัมพูชามีอธิปไตยเหนือ ซึ่งมันกว้างกว่าแค่ตัวปราสาท แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังคงทิ้งประเด็นเรื่องการกำหนดแนวเส้นเขตแดนจริง ๆ ทางตอนเหนือของยอดเขานี้ ให้ทั้งสองประเทศต้องกลับไปคุยกัน ไปตกลงกันเอง โดยต้องไปอิงกับแผนที่เจ้าปัญหาเดิมที่มีปัญหาเรื่องความแม่นยำอยู่ดี เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เป็นอย่างนั้นเลยครับ คือเป็นการตีความที่ให้ความชัดเจนในเรื่องขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของยอดเขาพระวิหารที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และก็ยืนยันพันธกรณีของไทยที่จะต้องถอนกำลังทหาร ตำรวจ หรือบุคลากรอื่นใดออกจากดินแดนทั้งหมดของยอดเขาพระวิหาร ตามที่ศาลได้นิยามขอบเขตใหม่นี้
แต่ในส่วนของแนวเขตแดนจริงๆ ทางทิศเหนือสุด ซึ่งเป็นแนวที่มันประชิดกับดินแดนไทยส่วนอื่นๆ นั้นศาลไม่ได้กำหนดให้ชัดเจนลงไปบนพื้นดิน เพียงแต่ชี้ว่าจะต้องยึดโยงกับเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง และก็ให้ทั้งสองฝ่ายไปเจรจาตกลงกันเอง ถึงตำแหน่งที่แน่นอนของเส้นนั้นบนพื้นดินจริง ๆ ครับ
จากที่เราได้สำรวจเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า กรณีปราสาทพระวิหารเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนอย่างยิ่งจริง ๆ มันเกี่ยวพันกันหลายมิติมากๆ ทั้งประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคม ทั้งภูมิศาสตร์ที่ซับซ้อนของเทือกเขา การเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อกฎหมายระหว่างประเทศ ที่มันตีความได้หลายแง่มุม ทั้งเรื่องการตีความสนธิสัญญา การให้น้ำหนักกับแผนที่ แล้วก็หลักการสำคัญอย่างการยอมรับโดยพฤตินัย หรือ acquiescence ที่เราคุยกันไป คำพิพากษาของศาลโลกทั้งในปี หนึ่งเก้าหกสอง แล้วก็การตีความคำพิพากษาในปี สองพันสิบสาม เนี่ย ได้พยายามให้ความกระจ่างในประเด็นเรื่องอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาท แล้วก็ขยายขอบเขตนั้นให้ครอบคลุมยอดเขาพระวิหารทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันก็ยังทิ้งโจทย์ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆเอาไว้ให้ไทยแลนด์กับกัมพูชา ต้องกลับมาร่วมมือกันดำเนินการต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหาข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับแนวเขตแดนทางตอนเหนือสุดของยอดเขานี้ ซึ่งศาลก็ระบุว่าต้องไปอิงกับเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่มันมีปัญหาเรื่องความคลาดเคลื่อนทางเทคนิคอยู่เดิมนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะชวนให้คิดต่อยอดไปนะครับ คือ ในกระบวนการพิจารณาคดีเกี่ยวกับเขตแดนเนี่ยศาลโลกมักจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยกับหลักการเรื่องเสถียรภาพและความเป็นที่สิ้นสุด หรือ stability and finality ของเส้นเขตแดนที่ได้ตกลงกันไว้ในสนธิสัญญา
ค่ะ ต้องการให้มันนิ่งให้มันจบ
ถูกต้องครับ ถึงขนาดที่ว่าในคดีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยศาลยอมรับแผนที่คือแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง ถึงแม้จะมีความคลาดเคลื่อนก็ตาม ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติตามสนธิสัญญา และได้รับการยอมรับโดยพฤตินัยในเวลาต่อมา ให้มีน้ำหนักเหนือกว่าข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ หรือหลักการสันปันน้ำที่เป็นข้อตกลงตั้งต้นเสียอีก ก็เพื่อจะรักษาความแน่นอนของเขตแดนเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันคำตัดสินตีความล่าสุดในปี สองพันสิบสาม แม้จะพยายามสร้างความชัดเจนเรื่องขอบเขตอธิปไตยขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ยังคงต้องส่งให้คู่กรณีกลับไปเจรจากันเพื่อกำหนดแนวเส้นตามแผนที่ฉบับเดิมที่มีปัญหาทางเทคนิคอยู่ดีบนพื้นดินจริงๆ
อืม
คำถามที่มันน่าขบคิดมากๆก็คือ หลักการทางกฎหมายที่มุ่งสร้างความแน่นอน และความเป็นที่สิ้นสุดนั้นน่ะ มันจะสามารถนำไปสู่ทางออกที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนในทางปฏิบัติจริง ๆ ได้อย่างไร เมื่อมันต้องมาเผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์ของข้อมูลในอดีต อย่างเช่นแผนที่ที่มันคลาดเคลื่อนไปแล้ว กับความจริงทางภูมิศาสตร์ในปัจจุบันที่มันซับซ้อนมากๆ นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่ไม่ใช่แค่ในกรณีปราสาทพระวิหารเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะสะท้อนอยู่ในข้อพิพาทเรื่องเขตแดนอีกหลายแห่งทั่วโลกเลยทีเดียวครับ